พระเจ้าสิงหานวัตผู้ก่อตั้งอาณาจักรโยนกเชียงแสน อาณาจักรโยนกเชียงแสนพุทธศตวรรษที่ สิบสองถึงสิบหก เป็นอาณาจักรเก่าแก่ของชนชาติไทยมาตั้งแต่พุทธศตวรรษที่ สิบสาม ตั้งอยู่บริเวณภาคเหนือของประเทศไทย ปัจจุบันคืออำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงราย เป็นสถานที่ตั้งถิ่นฐานครั้งแรกจากที่ชนชาติไทยได้อพยพหนีการรุกรานของจีนลงมา โดยพระเจ้าสิงหานวัตโอรสของพระเจ้าพีรอโกะ ได้เป็นผู้ก่อตั้งอาณาจักรโยนกเชียงแสน หรือโยนกนาคนครขึ้น นับเป็นอาณาจักรที่มีความยิ่งใหญ่และสง่างาม จนถึงสมัยของพระเจ้าพังคราช จึงได้ตกอยู่ภายใต้อารยธรรมและการปกครองของพวกรอมหรือขอมดำ ซึ่งเป็นชนชาติที่อาศัยอยู่ในบริเวณนั้น ก่อนที่จะมีการก่อตั้งอาณาจักรโยนกเชียงแสน ได้เข้ายึดครองโยนกเชียงแสน ในสมัยของพระเจ้าพรหม โอรสของพระเจ้าพังคราช ซึ่งเป็นกษัตริย์ที่เป็นนักรบและมีความกล้าหาญ ได้ทำการต่อต้านพวกขอมไม่ยอมส่งสวย เมื่อขอมยกกองทัพมาปราบปราม ก็ได้โจมตีขับไล่กองทัพขอมจนแตกพ่ายไป และยังได้แผ่อิทธิพลขยายอาณาเขต เข้าไปในดินแดนของขอม ยึดไปถึงเมืองเฉลียง ล้านนา ล้านช้าง แล้วอัญเชิญพระเจ้าพรหม พระราชบิดาให้กลับมาครองเมืองโยนกเชียงแสนเหมือนเดิม แล้วได้เปลี่ยนชื่อเมืองใหม่เป็นเมืองชัยบุรี ส่วนพระเจ้าพรหมได้เสด็จไปสร้างเมืองใหม่ทางใต้ของโยนกเชียงแสน คือเมืองชัยปราการ ให้พระเชษฐา เจ้าทุกขิตราช เป็นพระอุปราชปกครองเมืองนอกจากนั้น ยังได้สร้างเมืองอื่นๆขึ้นอีก เช่น ชัยนารายณ์ นครพางคำ เมื่อสิ้นสมัยพระเจ้าพังคราช พระเจ้าทุกทุกขิตราชก็ได้ขึ้นครองเมืองชัยบุรี หรือโยนกเชียงแสน ส่วนพระเจ้าพรหมและโอรสของพระองค์ได้ครองเมืองชัยปราการในสมัยต่อมา และเป็นระยะเวลาที่พวกขอมเริ่มเสื่อมอำนาจลง เมื่อหมดสมัยของพระเจ้าพรหมเป็นต้นไป อาณาจักรโยนกเชียงแสนเริ่มเสื่อมอำนาจลง กษัตริย์ล้วนอ่อนแอหย่อนความสามารถ จนถึงพ.ศ. หนึ่งเจ็ดสามหนึ่ง พวกมอญก็ได้ยกทัพเข้ายึดครอบครองอาณาจักรขอม และได้แผ่อำนาจเข้ายึดเมืองโยนกเชียงแสน ซึ่งในขณะนั้นมีพระเจ้าชัยสิริ โอรสของพระเจ้าพรหมเป็นกษัตริย์ ปกครอง พระเจ้าชัยสิริไม่สามารถต่อต้านกองทัพมอญได้ จึงพากันเผาเมืองทิ้ง เพื่อไม่ให้เป็นที่พำนับและเสบียงอาหารแก่พวกมอญ แล้วพากันอพยพลงมาทางใต้ จนมาถึงเมืองร้างแห่งหนึ่งในแขวงเมืองกำแพงเพชร ชื่อว่าเมืองแป๊บ ได้อาศัยอยู่ที่เมืองแป๊บระยะหนึ่ง เห็นว่าชัยภูมิไม่สู้ เพราะอยู่ใกล้ขอม จึงได้อพยพลงไปทางใต้จนถึงเมืองนครปฐม จึงได้สร้างเมืองนครปฐมและพำนับอยู่ณที่นั้น ส่วนกองทัพมอญหลังจากรุกรานเมืองชัยปราการแล้ว ก็ได้ยกล่วงเลยตลอดไปถึงเมืองอื่นๆในแคว้นโยนกเชียงแสน จึงทำให้พระญาติของพระเจ้าชัยสิริซึ่งครองเมืองชัยบุรี ต้องอพยพหนีข้าศึกเช่นกัน ปรากฏว่าเมืองชัยบุรีนั้นเกิดน้ำท่วม บรรดาเมืองในแคว้นโยนกต่างก็ถูกทำลายลงหมด พวกมอญเห็นว่าหากเข้าไปตั้งอยู่และอาจเสียแรง เสียเวลา และทรัพย์สินเงินทองเพื่อที่จะสถาปนาขึ้นมาใหม่ พวกมอญจึงยกทัพกลับ เป็นเหตุให้เมืองโยนกเชียงแสนขาดผู้ปกครองอยู่ระยะหนึ่ง ในระยะที่ฝ่ายไทยกำลังระส่ำระสายอยู่ เป็นโอกาสให้ขอมซึ่งมีราชธานีอยู่ที่เมืองระโว ถือสิทธิ์เข้าครอบครองแคว้นโยนกเชียงแสน แล้วบังคับให้คนไทยที่ตกค้างอยู่ในนั้นส่งส่วยแก่ขอม ความเสื่อมสลายของอาณาจักรโยนกเชียงแสนครั้งนี้ ทำให้ชาวไทยต้องอพยพย้ายกันลงมาเป็นสองสายคือ สายของพระเจ้าชัยสิริ อพยพลงมาทางใต้ และได้อาศัยอยู่ชั่วคราวที่เมืองแป๊บ ส่วนสายของพระเจ้าชัยบุรีได้แยกออกไปทางตะวันออกของสุโขทัย จนมาถึงเมืองนครไทย จึงได้เข้าไปตั้งรกรากอยู่ ณ เมืองนั้นด้วยเห็นว่าเป็นเมืองที่มีชัยภูมิเหมาะสม เพราะเป็นเมืองใหญ่และตั้งอยู่สุดเขตของขอมทางเหนือ ผู้คนในเมืองนั้นส่วนใหญ่ก็เป็นชาวไทย อย่างไรก็ตามในช่วงแรกที่เข้าไปตั้งเมืองอยู่นั้น ก็ต้องยอมอ่อนน้อมต่อขอม ซึ่งขณะนั้นยังคงเรืองอำนาจอยู่ ในเวลาต่อมาเมื่อคนไทยอพยพลงมาจากน่านเจ้าเป็นจำนวนมาก ทำให้นครไทยมีกำลังผู้คนมากขึ้น ข้างฝ่ายอาณาจักรโยนกเชียงแสนนั้น เมื่อพระเจ้าชัยสิริทิ้งเมืองลงมาทางใต้ ก็เป็นเหตุให้ดินแดนแถบนั้นว่างผู้ปกครอง และระยะต่อมาชาวไทยที่ยังคงเหลืออยู่ในอาณาจักรโยนกเชียงแสน ได้รวมตัวกันตั้งเมืองขึ้นหลายแห่ง ตั้งเป็นอิสระแก่กัน บรรดาหัวเมืองต่างๆที่เกิดขึ้นในครั้งนั้นนับว่าสำคัญ มีอยู่สามเมืองด้วยกันคือ นครเงินยาง อยู่ทางเหนือ นครพะเยา อยู่ตอนกลาง และเมืองหริภุญชัย อยู่ทางใต้ อยู่เมืองนครไทยนั้นด้วยเหตุที่ว่ามีที่ตั้งอยู่ปลายทางการอพยพ และอาศัยที่มีราชวงศ์เชื้อสาย และอาศัยที่มีราชวงศ์เชื้อสายโยนก อพยพมาอยู่ที่เมืองนี้ จึงเป็นที่นิยมของชาวไทยมากกว่า เมื่อบรรดาชาวไทยเกิดความคิดที่จะสลัดแอกจากขอมครั้งนี้ บุคคลสำคัญในการนี้คือ พ่อขุนบางกลางเท้า ซึ่งเป็นเจ้าเมืองบางยาง และพ่อขุนผาเมืองเจ้าเมืองตราด ได้รวมกำลังกันยกขึ้นไปโจมตีขอม จนได้เมืองสุโขทัยอันเป็นเมืองหน้าด่านของขอมไว้ได้ เมื่อปีพ.ศ. หนึ่งแปดศูนย์ศูนย์ ชัยชนะครั้งนี้นับว่าเป็นนิมิตหมายเบื้องต้นแห่งความเจริญรุ่งเรืองของชนชาติไทย และเป็นลางร้ายแห่งความเสื่อมโทรมของขอม เพราะนับ เพราะนับแต่นั้นเป็นต้นมาอาณาจักรขอมก็เริ่มเสื่อมอำนาจลง จนสิ้นสุดอำนาจไปจากบริเวณนี้ ต่อมาเมืองโยนกเชียงแสนหรือเมืองชัยบุรีเกิดน้ำท่วม บรรดาเมืองในแคว้นโยนกเชียงแสนต่างๆก็ถูกทำลายลงหมด พวกมอญเห็นว่าจะเข้าไปบูรณะซ่อมแซมปฏิสังขรณ์เมืองใหม่ ก็สิ้นเปลืองเงินทองจำนวนมาก จึงได้พากันยกทัพกลับ เป็นเหตุให้เมืองโยนกเชียงแสน ขาดกษัตริย์ปกครอง ทำให้อำนาจและอารยธรรมเริ่มเสื่อมลง ชนชาติไทยในโยนกเชียงแสน จึงได้พากันอพยพลงมาทางตอนใต้ แล้วได้สร้างอาณาจักรใหม่ขึ้น นั่นก็คืออาณาจักรล้านนา ซึ่งต่อๆมาก็ได้เจริญเติบโตขึ้นเป็นอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่ ขอบคุณข้อมูลจากเพจ Digital School Thailand